1620 York ที่นี่จะมีซาลอน สตูดิโอ มีร้านจิวเวลเลอร์ มีบิสกิต Rice Donut T-Mobile แล้วก็ร้าน Nail and Spa ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยาย Riley พาเพื่อนๆมาที่ร้าน Nail and Spa ค่ะ ร้านนี้ทำเล็บนะคะ สปาเล็บเท้าเล็บมือ แล้วก็นวดเท้าด้วยค่ะ เดี๋ยวยายจะเข้าไปพาเพื่อนๆเข้าไปดูในร้านนะคะ ว่าในร้านมีบรรยากาศเป็นยังไง แล้วก็การทำเล็บ การทำเล็บมือเล็บเท้า เขาทำยังไงกันบ้างค่ะ ไปกันเลยนะคะ เข้าไปข้างในเลยค่ะ นี่คือบริเวณหน้าร้าน Nail and Spa ซึ่งอยู่ในเขตติโมเนียมค่ะ ยาย Riley จะพาเข้าไปดูข้างในค่ะ ตกแต่งร้านได้สวยงามมาก จัดบรรยากาศได้ดี น่านั่ง น่ามาใช้บริการมากค่ะ เข้ามาถึงก็มีพนักงานต้อนรับมาต้อนรับแล้วสอบถามว่าวันนี้จะมาทำอะไรนะ ก็แจ้งความประสงค์ว่าจะทำเล็บ ทำสปาเท้าด้วย ก็ให้นั่งรอสักพักหนึ่งนะคะ ขณะที่นั่งรอคิว ลูกค้าก็สามารถจะเลือกสีเล็บ สีที่จะใช้ทาเล็บมือและเล็บเท้าด้วยตนเองค่ะ มีให้เลือกนับเป็นหลายร้อยสี หลายร้อยแบบค่ะ เลือกได้ตามใจชอบ หรือลูกค้าสามารถบอกให้พนักงานได้ว่าเราต้องการสีโทนไหน แบบไหน แล้วก็ผู้เป็นพนักงานก็จะมาเลือกสีให้กับเรานะคะ พนักงานผู้ที่ให้บริการการทำเล็บ ทำสปาก็มีอัธยาศัยที่ดีทุกคนค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใส ต้อนรับพนักงาน แล้วก็ถามความต้องการว่าอยากดื่มน้ำหรืออยากได้อะไรนะคะ เขาก็บริการให้ค่ะ It's your favorite?
Yeah.
หนูไรลี่ก็จะทำสีเล็บค่ะ เลือกสีเขียวชอบมาก นางชอบสีเขียวมากเลย Don't move, Riley, don't move. ช่างทำเล็บที่นี่ก็มีผู้ชายหลายคนเลยค่ะ ผู้ชายมีความสามารถมากเลยในการเพ้นสีเล็บ แล้วก็ทำสปาเท้าค่ะ Don't move. <laughs> Don't move, don't move.
Đừng cười với ba, ba cười luôn, ba không cười luôn á. Okay, keep it. There you go.
Don't move, don't move. Wow. And beautiful nail, beautiful nail. ถึงคิวของยายไรลี่ทำเล็บบ้างค่ะ ช่างเป็นผู้ชายค่ะ ทำเล็บได้เก่งมาก แล้วก็ยายไรลี่อยู่เมืองไทยก็ไม่เคยเข้าร้านทำเล็บเลย มาที่นี่ลูกสาวชวนมาทำก็มากับเขาค่ะ จุดประสงค์หลักก็คืออยากมาทำรีวิวให้เพื่อนๆของยายไรลี่ได้เห็นว่าที่ร้านทำสปาเล็บอยู่ที่อเมริกานี้เขาทำกันยังไงบ้าง ก็อยากให้มาดูบรรยากาศข้างในนะคะ ก็ถือว่าเป็นร้านทำเล็บที่ดีมีชื่อเสียงร้านหนึ่ง เมื่อปี 2019 ยายไรลี่ก็เคยมาครั้งหนึ่ง มาเที่ยวเฉยๆ เมื่อคราวนั้นมาดูบรรยากาศข้างในร้านดูการทำงานของเขานะคะ น่าสนใจมากค่ะอาชีพนี้ เขาให้บริการน้ำดื่มนะคะกับลูกค้าทุกคน แล้วก็ยายไรลี่เลือกสีเล็บเป็นสีครีมค่ะ ช่างเขาก็มีอัธยาศัยดีค่ะ ยาย Riley ก็บอกว่ายาย Riley เป็นยูทูบเบอร์ขออนุญาตถ่ายวิดีโอ แล้วก็ขอให้เขาถ่ายวิดีโอให้ยาย Riley ด้วย เขาก็ถ่ายแล้วให้ยาย Riley ทักทายกับแฟนๆด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ ช่างเด็กผู้ชายทำเล็บให้ยาย Riley เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยไหมคะ เราไปแอบดูแม่น้อง Riley ทำเล็บบ้างค่ะ นางทำสปาเท้า แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้นางมาทำเล็บ นางเลือกทำสีเล็บเป็นสีเทาค่ะ ช่างก็กำลังบรรจงทำเล็บให้และอีกซ้ายมือนั้นก็เป็นทาสีแล้วก็อบแห้งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็มาชำระเงินค่ะ ที่นี่เขาจะใช้บัตรเดบิต บัตรเครดิตนะคะ ไม่ใช้เงินสด แต่ว่าเราใช้เงินสด 20 ดอลลาร์ให้เป็นค่าทิปของพนักงานค่ะ หลายๆคนค่ะ มีขนมของหวานให้เด็กๆด้วยค่ะ เป็นลูกอมให้กับเด็กๆ แล้วก็แขกผู้ที่มาใช้บริการหยิบได้เลยค่ะ
No? Good. Nice to meet you, Yeah, Lucky.
Yeah, nice to meet you. Yeah, Lucky. เมื่อกลับมาถึงบ้าน Riley ก็ทำน้ำแข็งเลยค่ะ วันนี้ทำน้ำแข็งโดยใช้น้ำเฮลซ์บลูบอยผสมกับน้ำเปล่านะคะทำเองเลย วันนี้ทำน้ำแข็งอีกแล้ว
Yeah, to slowly to be the cut.
Can I taste it?
Oh. It's so good. It tastes. Can I?
Okay, we are done. Then pour in a little one. Like half of it. Yeah. Next one. Good job. Next one, don't spill it.
Okay.
Full all the way. Oh, all done. Too full.
That to shake.
Okay. All right, you are done. You want to put a little more on this?
Okay.
กรอกน้ำใส่ถาดเพื่อทำน้ำแข็ง แล้วเอาไปใส่ตู้เย็น เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาทำไอศครีมต่ออีกแล้วค่ะ วันนี้ Riley ทำไอศครีมสตรอเบอรี่กับคุณพ่ออีกแล้ว ยายจะรอกินไอศครีมของ Riley นะคะ
Okay.
Daddy.
Touch it, okay?
Okay, I can sit down.
Uh-huh. But if you touch it, I'm gonna put it away. And me and Mona are gonna eat the ice cream.
Mona wait for ice cream too.
Mona loves ice cream.
Do, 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 do.
อ่ะช่วยยายกัน Wow, you make yourself?
Yeah.
ดีใจมากน้ำแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วไอศครีมปั่น 45-50 นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มารับประทานไอศครีมกับไรลี่นะคะ สำหรับวันนี้ยายไรลี่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Ya Lucky Yay Riley คลิปนี้ยายไรลี่ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย